สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะ จะมีสองสูตรนะคะ สูตรแรกจะเป็นสูตรหลักสิบล่างนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก สี่หก เลขเด่นที่ได้นะคะ คือ สี่ สี่ หกหก นะคะ เลขที่ออก หก สี่สี่ นะคะ สี่ หกสาม นะคะ หก หนึ่งสี่ นะคะ หนึ่ง เก้าสามนะ เก้าหนึ่ง นะคะ เก้า สี่แปด แปดห้า นะคะ แปด แปดเก้า แปด นะคะ หกหนึ่ง หก แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์ นะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้หลักแสน หลักพัน หลักสิบนะคะ แล้วก็ รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สอง หลักร้อยนะคะ หลักสิบ รางวัลเลขท้ายนะคะ หลักร้อย หลักหน่วย แล้วก็รางวัลเลขท้าย หลักร้อย หลักสิบนะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หลักร้อยของรางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ คูณสอง หนึ่งคูณสองนะคะ หนึ่งคูณสองนะคะ ได้สอง บวกนะคะ บวกหลักแสนหนึ่ง บวกหลักพัน ห้า บวกหลักสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็ บวก รางวัลเลขหน้าหลักร้อยนะคะเก้า บวกหลักสิบสามนะคะ แล้วก็บวกหลักหน่วย หก บวก หกนะคะ บวกสาม บวกสี่คงที่จะบวกเยอะนิดนึงนะคะ บวกสี่คงที่ สอง บวกหนึ่งได้สามบวกห้าเป็นแปดนะคะ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าสิบห้าบวกเก้านะคะเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดบวกหกเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวก หกนะคะเป็นสามสิบเก้าสามสิบเก้าบวกสามเป็นสี่สิบสองนะคะ สี่สิบสองบวก สี่นะคะ สี่สิบสองบวกสี่เป็น สี่สิบหกนะคะ เป็นสี่สิบหกนะคะ เลขเด่นตัวแรกนะคะก็คือหกนะคะ หกบวก สี่อีกครั้งนะคะ ได้ ศูนย์นะคะ เลขที่ออกนะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็คือ ศูนย์เก้านะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะ แสนพันสิบนะคะ ร้อย สิบ ร้อยหน่วย สิบ ร้อย ร้อยแล้วก็สิบนะคะ หลักร้อยตรงนี้นะคะคูณสองก่อนเลย ห้านะคะ ห้าคูณสองนะคะ ได้สิบ บวกหก บวกเจ็ด บวกหก บวกสี่นะคะ บวกห้า บวกหนึ่ง บวกห้า บวกสี่นะคะ สิบนะคะ บวกหกได้สิบหกบวกเจ็ดยี่สิบสามบวก หกนะคะ ยี่สิบเก้า บวกสี่สามสิบสามสามสิบสามบวกห้า เป็น สามสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสามสิบเก้านะคะสามสิบเก้าบวก บวกห้านะคะสามสิบเก้าบวกห้า ตรง ขออภัยนะคะ ตรงนี้บวกสี่ คงที่นะคะ เมื่อกี้แอดลืมเนาะ สิบนะคะ บวกหกเป็นสิบหกเป็นยี่สิบสามเป็น ยี่สิบเก้านะคะ เป็นสามสิบสามเป็นสามสิบแปดเป็นสามสิบเก้า เป็นสี่สิบสี่นะคะ สี่สิบสี่บวกสี่เป็นสี่สิบแปดบวกสี่อีกครั้งนะคะ เป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสองนะคะ ตัดห้านะคะ ห้าสิบสอง บวกสี่นะคะสองบวกสี่ได้ หกนะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ สูตรนี้หลักสิบล่างนะคะ เด่น สองแล้วก็ หกนะคะ บวกอีกครั้งนะคะ สิบ สิบหกยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามบวกหกยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่เป็นสามสิบสามบวกห้าเป็นสามสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสามสิบเก้านะคะสามสิบเก้าบวกห้าเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสี่บวกสี่เป็นสี่สิบแปดสี่สิบแปดบวกสี่เป็นห้าสิบสองนะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือสองแล้วก็หกนะคะ สูตรแรกนะคะได้สองแล้วก็หกต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกหกหกเนาะ หกนะคะสี่หกแปดสี่หกแปดนะคะ สี่ สี่หกแปดนะคะหก เก้าหนึ่งสามนะคะหนึ่ง เก้าหนึ่งสามนะคะ มาทั้งเก้าแล้วก็ หนึ่งนะคะ สี่หกแปดแปด เก้าหนึ่งสามนะคะ เก้า ขออภัยค่ะ สี่หกแปดนะคะ หก แล้วก็เก้าหนึ่งสามนะคะ เก้างวดที่แล้วออกศูนย์เก้าเนาะ สูตรนี้นะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้ หน่วยหน่วยบนนะคะ บวกหน่วยล่าง สามนะคะ บวกศูนย์นะคะ สามบวกศูนย์ได้ ศูนย์อุ้ยขออภัยค่ะ ได้สามนะคะ แอดเขียนผิดนะคะ ขออภัย สามบวกสามนะคะสามบวกศูนย์นะคะ ได้สามแล้วก็นำสามนะคะ คูณกับห้านะคะ สามคูณห้านะคะ ได้ สิบห้านะคะ บวกสี่คงที่นะคะ ก็คือสูตรก็คือ หน่วยนะคะ บวกสิบล่างนะคะ แล้วก็คูณด้วยห้านะคะ บวกด้วยสี่ ได้สิบเก้านะคะ เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือเก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะเก้าบวกสองนะคะ ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะ ได้สาม เด่นนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ หลัก หน่วยบนนะคะ บวกสิบล่างนะคะ สามบวกศูนย์นะคะ คูณด้วยห้านะคะ ได้สิบห้านะคะ บวกสี่คงที่นะคะ ได้สิบเก้า เลขเด่นตัวแรกก็คือเก้านะคะ เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามนะคะ เก้าหนึ่งสามนะคะ สูตรนี้ก็จะสวนทางกับสูตรที่ลงไปนะ สูตรที่ลงไปแล้วนะคะ ได้สองสี่หกนะคะ นี่ก็รอผล สูตรแรกของเรานะคะก็ได้ สอง สองแล้วก็หกนะคะ หลักสิบ หลักสิบล่างนะคะ ส่วนสูตรนี้นะคะ เลขเด่นนะคะ ได้เก้าหนึ่งสามนะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ